สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้คุณป้าเอาเห็ดอะไรเนาะมา
เห็ดกอ
เห็ดไข่ไม่มีเนาะคุณป้า
โอ้ย ลูกชายไปหาเห็ดกอ ไม่ได้หาเห็ดไข่
โอ้ ออกแล้วเห็ดกอนะ โอ้ มีเห็ดกอมาแล้วนะคะเนี่ย
ดอกเบิ่มเลยนะ
ดอกเบ้อเร่อเท่อเลย ป๊าด
ไม่รู้จักว่าป้ามาเมื่อเช้าไปเห็นอยู่นู่น ถุงละ 50 ถุงละ 100 นี่ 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 เขาจะให้เจ้าดูนี่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ FC เห็ดป้า เห็ดออกเหรอ หลังภูเหล็กไฟบ่ป้า
จ้า
โอ้
ลุงจิมนี่ ขึ้นฮอดเจ้าหลายเด้อ เห็ดดอกใหญ่นี่ แม่เบนบอกว่าไม่มีออเดอร์ แกเลยซื้อช่วยอันหนึ่ง
โอ้ เพิ่นก็อยู่บ้านเนาะแม่เบน
มาเมื่อวานนี่ดี
วันนี้เพิ่นไปแล้วบอก
ไม่ได้ไปแล้ว เพิ่นว่าฝนตก อยู่บ้านนั่นก็อยู่เหมือนอยู่กับบ้านเรานี่แหละเพิ่นว่า
เออ เท่ากันเนาะ เท่ากันเลยอะ
จะมาแต่เมื่อคืนนี่บอก
มาเมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มค่ะ โอ้
โอ้ย
ก็ต้องซื้อช่วยคุณป้าแล้วละนี่ มา เดี๋ยวจะดูกันนะคะ โอ้ย เอาตัวนุ่มนี่แหละข่อยกะ
เออ
เอาตัวนุ่ม
แล้วแต่เจ้าจะเอาถุงใดก็เลือกเอาโลด
FC มาดูนะคะ ป๊าด งามอีหลีผู้ โอ้ย โอ้ย งามแท้ๆ
เอามาเมื่อเช้า
ไปหาเมื่อคืนนี่บอก
เออ
เออ ถ้างั้นหนูเอาช่วยคุณป้าสักสองถุงก็ได้ เอาอันนี้กับอันนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ไว้ให้ข่อยโลด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ FC ป้า ค่อยว่าจะไปอยู่แต่ไม่ไปดอกบัดนี้ ได้กินแล้ว <laughs> พ่อบอกว่าจะขึ้นอยู่ดีนะที่ป้ามาก่อนนี่ ถ้าไปขึ้นก็ไม่ได้แล้ว
แม่อันนั้นไปแล้ว
ใครเข้าไป
อันนี้เอามาห้วยวังฮีได อันนั้นน่ะแม่แซมน่ะ
ขึ้นหลังภูเหล็กไฟแล้วบอก
เออ แต่เขาไปหลำกันหลำมาก็ได้
ได้อยู่ ไปหาซะเอาเนาะ
เออ หาซะเอา เพราะว่าลูกชายว่าใบตองเยอะแม่เอ้ย
โอ้
มันไม่เห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปพ่อนิ่มเรา
เออ พรุ่งนี้ค่อยไป
ฮะ แล้วค่อยขึ้นนะบอก
วันหนึ่งวันต่อวันก็ได้ ลูกชายค่อยไป
ไปเลยวันต่อวันนะ เพราะว่ามันก็บานเนาะ
เออ
นี่
วันต่อวัน
ได้เยอะนะคะเนี่ย ป้าด เห็ดแดง แกงก็น้ำแดงนะคะนี่
เออ แต่มันหวาน
เออ อีพ่อตังถือมาอยู่บ่ โอเค ถือช่วยคุณป้าเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ให้กินฟรีอยู่เรื่อยเด้ อันนี้ก็ถึงเวลาช่วย ป้าด ยังหนุ่มอยู่ค่ะ FC เดี๋ยวเข้าไปหาหมู่ใหม่ก่อน
เออ มื้ออื่นยังไป มื้ออื่นก็ไปก็ได้อยู่ดอก แต่
แล้วเห็ดอย่างอื่นไม่ออกเหรอคะป้า
อ้าว มันโหยหมดแล้ว
อันเห็ดนาแลนามองดิ
เออ มันก็ยังสิออกอยู่ดอก เห็ดนาแลนามอง
โอ้
เออ มันยังบ่ออก
ต่อไปก็จะพา FC นี่แหละตระเวนเลาะหาเห็ด เราก็เอา2ถุงนะคะถ้ากินไม่หมดก็ต้มไว้ได้นี่
เอออัดตู้เย็นไว้
อัดตู้ไว้นะถ้าเอาเฉพาะแกง เดี๋ยวถ้า FC สั่งก็จะขายให้
แกงไม่หมดหรอก เออแม่เบนบอกว่าไม่มีออเดอร์แต่ก่อนนะมีอยู่แต่ตอนนี้
โอ้เดี๋ยวนี้นะเพื่อนก็ไม่มีแล้ว FC ก็ไม่รู้ว่าเรามีเห็ดเนาะ
เออ
นี่ป๊าดหลายกระดอบอันนี้ แตกต่างนะที่เราซื้อวันนั้นนะ อุ้ย FC เอ๋ยมีแต่ดอกงามงามป๊าดไปเห็นแบบนี้เบิ่งเด้เนาะแต่สีมวลสีงัน
เออ มันออกหลายอยู่นะ
เริ่มออกเยอะเนาะอันนี้ผู้บ่าวเพื่อนก็ไปหา
อืม เออ
เห็ดไข่ก็ออกหลายเห็นเขาว่ากกตูมออกเนาะ
ออกอยู่เฮากะแต่มัน ฝนตกหลายมันบ่งามมันขี้ดินติด
โอ้
มันน้อยกระต๊อดกระเต็ดนั่นนะมันมาคืออันนี้ใบตองปิดไว้เด้อันนี้มันใบตองปิดไว้
นี่นะคะเดี๋ยวเราค่อยล้างเนาะ
มันก็เลยงาม
ไอตัวเล็กไม่ใช่ของกินได้นะ
เออ
พุ่นจะขึ้นกับป้าแล้วนั่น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 
ไม่ใช่ของกินครับ ไม่ได้อะไรกินเลย
มาเลาะสวนยางนะคะ FC เพื่อที่จะมาหาเห็ดปวกนะคะหรือว่าเห็ดโคลนนะคะนี่เลาะไปเลาะมาก็ เจอนะคะแค่ดอกเดียวค่ะ FC นะคะเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอก นี่นะคะเดี๋ยวเราก็คงจะปล่อยไว้ตรงนี้ มีแค่ดอกเดียวนะคะเดี๋ยวเลาะดูเนาะ อันนี้มันเท่าแล้วค่ะ FC นี่ถอนขึ้นมานะคะก็ ขึ้นมาทั้งรากทั้งโคนนะคะนี่ ดูนะคะท้องเขาก็จะ เริ่มนะคะเพราะว่ามัน บานแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้เป็นเชื้อที่สวนไปเลยอีกนะคะเพราะว่ามันไม่มีเนาะ เลาะดูแต่ก่อนนี่โหถ้ามันออกนี่คือ เต็มตะกร้าเลยนะคะทุกคน ก็บริเวณแถวๆนี้แหละ ยุงก็เยอะนะคะว่าจะ กรีดยางก็คงไม่กล้าเสี่ยงนะคะเพราะว่ากลัวจะเหนื่อยฟรีนะคะ พ่อนิ่มไปหาหน่อไม้นะคะยัง ไม่รู้ว่าไปทางไหนเพราะว่าคุณแม่ก็ มาดูเห็ดนะคะ ส่วนพ่อก็น่าจะไปหาแถวข้างๆสวนที่บ้านไร่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันต้นยางนี้แห้งหมดแล้วนะคะ กรีดได้ค่ะแต่ว่ากลัวอย่างเดียวก็คือกลัวฝนจะตกนะคะ ก็มันก็ไม่ได้นะคะมันก็เททิ้งเหมือนเดิม นะคะ FC สวนมันที่เราได้หญ้าไป แต่ว่าอันที่รกก็ท่วมหัวนะคะที่เรายังไม่ทันได้ดายหญ้าก็จะเป็นฝั่งนู้นเนาะ ดายหญ้าไม่ทันนะคะเพราะว่าฝนแบบลงมากเลย อันนี้เราดายหญ้าไปรอบหนึ่งนะคะเนี่ยโอ้ก็สวยอยู่นะเนี่ย ก็จะพยายามนะมาทำให้แบบ เอาให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนยางเล็กเนาะ ก็เริ่มงามแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ไปทาง บึงกาฬนะคะ ก็เห็นต้นยางแบบสวย อันนี้เราต้องเอามีดมาตัดออกเลยนะคะ ให้เหลือเฉพาะลำเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่อันนี้คุณแม่ตัดใหม่นะคะ มันก็ขึ้นใหม่ ถ้าจะให้ดีก็ต้องตัดนะคะ FC ตัดใหม่แล้วให้มันขึ้นใหม่แบบนี้เลย มันจะได้ลำสวยๆ นี่ โอ้ งาม โอ้ เท่าเดิมอีกแล้วค่ะ เท่ากับเราไม่ได้ดายหญ้าเลยนะคะ เนี่ย ก็ยังดีกว่าเนาะ มันก็ยังขึ้นดีอยู่ อันนี้มาเลาะดูสวนนะคะ เดี๋ยวเราเอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดนะคะ ตัดทิ้งเลยอันที่มันไม่ค่อยสวย ให้มันขึ้นใหม่แล้วก็สวยกว่าเดิม อย่างเช่นต้นเล็กๆนะคะ มันขึ้นมาแล้วมันไม่งาม ดูนะคะหญ้า FC เอ๋ย ป๊าดมันแมนหญ้าอยู่บ่นั่นนะ เราต้องมาเหยียบก่อนนะคะ ถ้าเป็นพ่อนิ่มบอกว่าถ้าเป็นร่องยางก็คงจะได้มาตัดก่อนนะคะ ก็จะให้เขายังไงล่ะ ตัดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าให้มันย่อลงมาดีกว่าแบบนี้นะคะ โอ้ รกมากเลยค่ะนะคะ ช่วงฝนไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็ต้องทำใจ ดูนะคะสวนมันก็อยากงามอยากงามนี่ อันนี้คือเรา ได้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ที่ตอนที่พ่อนิ่มตอนแดดแดด ก็ฝนก็ตกเร็วค่ะ ตกทุกวันด้วยทำให้หญ้าขึ้นดีดี มีหน่อหวายด้วยนะคะ ด้านล่าง เดี๋ยวก็คงกลับไปบ้านไร่ก่อนนะคะ ดูว่าพ่อนิ่ม ได้ไหมนะคะ หน่อไม้ นี่ภูเขาอันนั้นเป็นภูเหล็กไฟนะคะ ลูกนู้นนะคะ FC นู่นนู่นนู่น ภูกระโลนนะคะ ลูกนู้นอันนี้ก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะคะ แล้วก็จะมาภูประพางนะคะ ลูกนี้ นี่ เห็ดปวกไม่ออกนะคะ ออกก็ไม่พอแกงนะคะ น้อย นี่หญ้านะคะ งามหลาย โคตรงามนะคะ ไม่ใช่ว่างามหลายอย่างเดียว โคตรงามนะคะ โอ้ตายเยอะอยู่นะเนี่ย ต้องได้เอามาปลูกแซมค่ะ FC อย่างเดียวคือต้องได้แซม ถ้าไม่แซมนี่ก็คือได้ปล่อยไปเลยนะคะ ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ